สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่ว่างๆ ก็เลยอยากเฮ็ดคลิปขึ้นมาสักคลิปหนึ่ง เป็นเกี่ยวกับชีวประวัติของตัวเองนะครับ ก็เลยตั้งหัวข้อเรื่องว่า บนเส้นทางชีวิตของนายวรพจน์ ปินะกะโพ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอุดรธานีเขต 3 ในวงเล็บอำเภอบ้านดุงนะครับ เพราะว่าอยู่โรงเรียนในท้องที่ของอำเภอบ้านดุง ถือว่าเป็นตอนแรกหรือว่าตอนที่ 1 นะครับ สำหรับมื้อนี้คงสิได้เฮ็ดเป็นหลายตอนอยู่ ตอนที่ 1 นี่สิกล่าวถึงประวัติของเจ้าของตั้งแต่แรกเกิดจนจบการศึกษาระดับประถมศึกษาตอนต้นนะครับ ในมื้อที่เฮ็ดคลิปหรือว่าทำคลิปนี้ ตรงกับวันที่ 6 เดือนกันยายน พ.ศ. 2565 ซึ่งนับถึงมื้อที่ทำคลิปนี้ มีอายุครบ 70 ปี 8 เดือนกับอีก 4 วันนะครับ ในมื้อที่อัดคลิปมื้อแรก ขอเริ่มเลยนะครับ ตั้งแต่แรกเกิด ไปจนถึงจบการศึกษาประถมศึกษาตอนต้น ก็คือสมัยนั้น พ.ร.บ. การศึกษาแห่งชาตินี่ รู้สึกจะเป็น พ.ร.บ. 2494 98 จำบ่ได้ในสมัยนั้น เพราะว่ามันมีเทิงประถมศึกษาตอนต้น ป.1 ถึง ป.4 แล้วก็ประถมศึกษาตอนปลาย จาก ป.5 ถึง ป.7 3 ปี ของประถมศึกษาตอนปลาย นายวรพจน์ ปินะกะโพ เกิดเมื่อวันที่ 2 เดือนมกราคม พ.ศ. 2495 อันนี้เป็นหลักฐานการเกิดตามทะเบียนราษฎร์ ตามทะเบียนบ้านนะครับ ซึ่งข้อมูลในวันที่เกิดและเดือนเกิดนี่บ่แน่นอน จำแหล่งข้อมูลนี่บ่ยืนยันให้ว่าเกิดวันนี้แท้บ่ แต่ว่าสำหรับ พ.ศ. 2495 นี่ มีหลักฐานยืนยันแน่ชัดนะครับ ว่าเกิดในปีนี้ เกิดที่บ้านโคกพะงาด ตำบลตาจั่น อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา เป็นบุตรของคุณพ่ออำคา ปิยะกะโพ กับคุณแม่ทองมี ปิยะกะโพ คุณแม่ทองมีนี่เพิ่นมีลูกผู้เดียว คือตัวของผมเอง ส่วนพี่ๆ สามคนนี่ ลุงทูน ลุงสมศรี แล้วก็ป้าอำพร ทั้งสามคนนี่เป็นลูกที่ติดมากับพ่อ หลังจากที่คุณแม่เพิ่นเสียชีวิตแล้ว คุณพ่อก็ได้มาแต่งงานใหม่กับคุณแม่ทองมี ลูกทั้งสามคนนี่ก็เลยอพยพติดตามคุณพ่อมา ก็เลยได้มาเป็นพี่เป็นน้องร่วมครอบครัวเดียวกันนะครับ อายุ 8 ปี ก็เริ่มเข้าโรงเรียน ป.1 สมัยก่อนนี่บ่มีชั้นอนุบาล บ่มีชั้นเด็กเล็ก คืออายุฮอด 8 ปีนี่ ครูก็แจ้งผู้ปกครองให้ไปฝากเข้าเรียนโลด สมัยก่อนนี่ พวกใบเกิดก็ดี สำเนาทะเบียนบ้านก็ดี บางคนนี่บ่มีหลักฐานเลย ไปเข้าโรงเรียน ครูก็สิให้ยกมือมาจับใบหูเจ้าของจั่งซี้ ถ้าผู้ใดจับถึงเนี่ย ก็ถือว่าอายุฮอดเกณฑ์ให้เข้าเรียนประถมศึกษาปีที่ 1 ได้ โรงเรียนที่เข้าไปเรียนเป็นโรงเรียนในหมู่บ้าน อาศัยศาลาวัด เป็นสถานที่เป็นอาคารชั่วคราวนะครับ เป็นศาลา บ่ได้กั้นห้อง ตั้งแต่ ป.1 ฮอด ป.4 นี่โล่งหากันเบิด เป็นศาลาวัด ก็แบ่งหันหน้ากระดานไปคนละทิศละทาง หันหลังเข้าหากัน ครูแต่ละชั้นก็สอนไปตามสิ่งที่มี สิ่งที่พอหาได้ในสมัยนั้น จำได้ว่าตอนเรียน ป.1 นี่ สนุกแล้วก็ม่วน สมัยก่อนนี่จำได้ว่าการลงโทษของครูสำหรับคนที่อ่านหนังสือหนังหาบ่ได้นี่ ก็สิให้นักเรียนเสียงชั้นเดียวกันนี่ล่ะเขือกหัว คันผู้ใดอ่านบ่ได้หรือว่าเฮ็ดเลขบ่ถูก ก็จำได้ว่าเจ้าของเนี่ยสมัยนั้นก็คงสิเรียนหนังสืออยู่ในระดับดีของชั้น เพราะว่าจำได้ว่าได้เขือกหัวหมู่จนเจ็บ เจ็บนิ้วโป้งมือนี่ เจ็บมือ เขือกหัวโป๊ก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  คันผู้ใดอ่านบ่ได้ครูให้เฮ็ด ก็สนุกสนานในการเรียนสมัยนั้น แต่ว่าสมัยนี้สิไปเฮ็ดจั่งซั้นบ่ได้ สมัยก่อนนี่การเฮ็ดจั่งซั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สนุกสนาน ครูก็ให้เฮ็ดหัวเราะหยอกเย้ากันในสมัยนั้น แต่สมัยนี้นี่คันเฮ็ดนี่ถือว่าเป็นการลงโทษแบบวิตถาร มีความผิดสมัยนี้ ตอนที่เรียนอยู่ ป.3 ป.4 นี่จำได้ว่าตอนนี้นี่ก็ใหญ่เติบ พอที่สิช่วยงานครอบครัวได้ ก็ได้ช่วยครอบครัวอย่างเต็มที่ คือว่าตื่นก็ต้องตื่นแต่เช้า โดยเฉพาะฤดูกาลทำนานี่ ตื่นตั้งแต่ตี 5ต้องเอาควายนี่ออกจากคอก มื้อใดฝนตก นั่งขี่หลังควายนี่ก็ต้องห่มผ้ายางคลุมไปจากบ้าน เพื่อที่ไปฮอดงานนาหรือว่าทุ่งนา ก่อนที่พ่อสิไปเอาควายไถนานี่ ก็ต้องใช้เวลาพอสมควร เพราะว่าบ้านกับนานี่ห่างกันประมาณ 3 กิโล 3 กิโลเมตร พอไปถึงแล้ว พ่อก็สิเอาควายไถนา เจ้าของก็ต้องรีบแล่นกลับเข้ามาบ้าน เพื่อมาเตรียมตัวใส่เสื้อผ้า รู้สึกว่าสมัยนั้นนี่ไปโรงเรียนนี่บ่ได้อาบน้ำจักเทื่อเป็นเด็กน้อย มีตั้งแต่ใส่เสื้อผ้าล้างแข้งล้างขาแล้วก็ไปโรงเรียน กินข้าวแล้วก็ไปโรงเรียนเลย สมัยนั้น รถราบ่มีดอก มีแต่ย่างลูกเดียว ไปโรงเรียน หลังจากเลิกเรียนแล้วนี่ ก็ต้องรีบออกไปนา พ่อกับพี่ชายไถนาแล้วก็สิเป็นหน้าที่ของเจ้าของ เอาควายไปเลี้ยงพู้นล่ะ เอาควายไปกินหญ้า บางมื้อถ้าฝนตกก็ต้องคลุมผ้ายางนั่งอยู่หลังควาย แล้วมันก็เกิดอาการเปียกแฉะนำง่ามขา เป็นตุ่มคัน เอิ้นว่าตุ่มฮางควาย แล้วก็ผู้เฒ่าก็สิไปหาบักเขือเป็นผลไม้ป่าชนิดหนึ่ง เอามาตำแล้วก็ถูแก้ตุ่มที่มันขึ้น ขานี่ดำปี้ปี้ สมัยนั้น แก้บ่ให้มันคัน ให้ตุ่มมันยุบ ชีวิตเนี่ยถือว่าลำบากลำบนพอสมควร สมัยเป็นเด็กน้อย เหตุการณ์ประทับใจคืออีกครั้งหนึ่งก็คือ มีครูคนหนึ่ง เพิ่นก็ไปเฮ็ดนาคือกันล่ะ แต่ว่ายามมื้อเช้าเพิ่นไปไถนาแล้ว เพิ่นก็สิขี่ม้าจากนานี่เข้ามาในหมู่บ้าน มื้อใดเพิ่นขี่มาเส้นทางเดียวกัน มาทันเจ้าของย่างกลับบ้านอยู่ครึ่งทางจั่งซี้ คุณครูก็สิรับซ้อนให้นั่งทางหลังขี่ม้าซ้อนท้าย ครูคนนั้นนี่ชื่อคุณครูคำสิงห์ มั่นจิต เป็นครูสอน ป.1 ในสมัยนั้น คุณครูเป็นคนใจดี จำได้เท่าซุมื้อนี้ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นเสียชีวิตไปหลายปีแล้ว ขอให้ดวงวิญญาณเพิ่นไปสู่สุคติเด้อ คุณครูสิงห์ มั่นจิตนี่จำได้ดี สำหรับตอนแรกก็ขอยุติไว้แค่นี้ก่อนครับ ถ้าติดตามตอนที่ 2 ต่อไปเด้อครับ